ตั้งแต่ทำงานมาช่วงก่อน สามสิบ เนี่ย ก็จะใช้ชีวิตด้วยความประมาท แหมคุณก็เป็นเรารู้ เออ ถ้าเป็นรุ่นเดียวกัน รุ่นเก่าๆ รุ่นเก่าๆอ่ะ รุ่นก่อนหน้า รุ่น Gen Y แล้วกัน เออ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะตระหนักเรื่องชีวิต เอ่อ ทางการเงิน ตระหนักแต่ทำได้ตั้งแต่ day one ถูกปะ เออ มันเพิ่งเรียนจบ มันเพิ่งทำงาน มันเพิ่งมีเงินเป็นของตัวเอง มันก็อยากใช้จ่าย อะไรที่ไม่เคยซื้อได้ มันก็อยากจะซื้อ มันอยากจะใช้อ่ะ เออ มันมีความสามารถในการใช้เงิน มีเงินของตัวเองแล้ว มันก็แบบ ถ้าเกิดว่าคุณแบบเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้ว แล้วคุณใช้จ่ายไม่ได้ แปลว่า หนึ่งคือไม่เงินเดือนคุณน้อยมากๆ น้อยเกินไป ไม่พอใช้ คุณเริ่มต้องขยับขยายหาที่ทาง หรือคุณกำลังใช้เงินมากเกินไป ซึ่งหลายคนอาจจะเป็นกรณีใช้เงินมากเกินไปมากกว่านะ เราเดา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ประเด็นเช้ามนุษย์เงินเดือน กลับมาอีกแล้วนะคะ กับรายการที่จะมาชวนกันขุดคุยแซะและเล่าเรื่องจริงในชีวิตที่ทำงานที่เป็นเหมือนสมรภูมิรบของเราทุกคนที่จะต้องเจอกันอยู่ทุกวี่วันกับเรื่องจริงนะคะที่ทำให้คุณฟังแล้วต้องพยักหน้า พยักหน้ามันเกินปะ <laughs> แล้วลองว่า อ๋อ ฉันก็เจอ เออ นั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ก่อนเข้าเรื่องขอเมาท์มอย เห็นไหม ทรงผม ลุคใหม่มากับ New Look ค่ะ เออ เมื่อวานจัดไป ห้าชั่วโมง วันนี้ก็คือ ช่างยังบอกว่า สองชั่วโมง เอ้ย ไม่ใช่ สองชั่วโมง สอง สองวัน อย่าเพิ่งทำอะไรกับน้อง อย่าเพิ่งไปสะเสอะไปวุ่นวายอะไรกับน้องนะคะ นี่ยังไม่ชินเลย นี่ขนาดยังไม่ต้องเซ็ตผมเอง ยังไม่ต้อง styling เองอะ ยังรู้สึกแบบ เอ๊ะ ฉันต้องทำยังไง หน้ามุ้ง หน้าม้า หน้าหมา <laughs> ใดๆ เออ นั่นแหละ เป็นความยังไม่ชิน แต่ก็ชอบนะ คือตอนทำก็ลุ้นมากว่าจะได้พี่สาวเซอร์เซอร์ หรือจะได้อาจุมม่าท่านหนึ่งกลับมา <laughs> แต่คิดว่าก็ ก็ยังไม่ถึงกับอาจุมม่ามาก เป็นอาจุมม่าระดับปานกลาง คิดว่าพอไปได้อยู่ <laughs> กลับเข้าเรื่อง คืองี้วันนี้จะมาชวนคุยกับเรื่องที่เราไปนั่งคิดๆระหว่างทางขับรถกลับมา แล้วเราอยู่ดีๆ แล้วก็อะไรดลใจไม่รู้ ทำให้เราแบบคิดเรื่องนี้ระหว่างขับรถ แล้วก็เปิดดูนู่นดูนี่ดูแอปดูอะไรของตัวเอง นั่นก็คือเรื่องการเงินของมนุษย์เงินเดือน เออ คืออย่างงี้ ไอ้ว่าด้วยเรื่องการเงินของมนุษย์เงินเดือนเนี่ย เราว่ามัน มันมีหลากหลายประเด็นมากเลยเว้ย แต่ต้องบอกก่อนว่าที่ ที่เราคิดขึ้นมาเพราะว่าอยู่ดีๆ เราก็ เราก็สงสัยเรื่อง Provident Fund ของตัวเองว่าถ้าฉันเก็บเงินด้วยเรทที่เก็บอยู่ ฉันจะมีเงินพอเกษียณไหม พอเกษียณแปลว่าอะไร แปลว่าสามารถใช้เงินได้ หลังเกษียณในจำนวนเงินที่ต้องการโดยประมาณต่อเดือน โดยที่ไม่เดือดร้อนชาวบ้าน ไม่ว่าฉันจะเป็นสาวโสดสาวเทือ หรือจะมีครอบครัวก็ไม่ต้องให้ลูกหลานมาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช้ชีวิตได้ นี่คิดไปยาวมากเลยนะ คือประมาณ ละเกษียณหกสิบใช่ไหม แล้วก็ถึงเก้าสิบ ว่าพอไม่พอ <laughs> เออ ถ้าเก็บเงินด้วยเท่าที่เก็บอยู่ปัจจุบัน ใช้ชีวิตพอไหม ซึ่งข่าวดีที่พบก็คือ เออ มันพอว่ะ ก็เลยอยากมาแชร์กับทุกคนว่าทุกคนค่ะ อันนี้แชร์เลย เอาจริงๆนะเราว่าถ้าถ้าใครบริษัทไหนมี Provident Fund แนะนำเลยนะ แนะนำจากประสบการณ์ก็คือให้เก็บ maximum ของที่เขาให้เลยค่ะ เขาให้เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เดือดร้อนนะ หมายถึงว่าเก็บจำนวนนี้แล้วไม่ทำให้ชีวิตเดือดร้อน ซึ่งก็ไม่ควรจะเดือดร้อน จริงๆควรจัดสรรได้ <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณแบบเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณแล้วแล้วคุณใช้จ่ายไม่ได้ แปลว่าหนึ่งคือไม่เงินเดือนคุณน้อยมากๆ น้อยเกินไป ไม่พอใช้ คุณเริ่มต้องขยับขยายหาที่ทาง หรือคุณกำลังใช้เงินมากเกินไป ซึ่งหลายคนอาจจะเป็นกรณีใช้เงินมากเกินไปมากกว่านะ เราเดา <laughs> คือเราเป็นแบบนั้นมา มาตลอด ก่อนหน้านี้หลายๆที่ที่เราอยู่มาไม่ค่อยมี เอ่อ ถ้ามี Provident Fund อะเราก็ไม่ค่อยสนใจมากนัก เพราะว่าเล่าอย่างนี้ดีกว่า ตอน ตั้งแต่ทำงานมาช่วงก่อน สามสิบ เนี่ย ก็จะใช้ชีวิตด้วยความประมาท แหม คุณก็เป็นเรารู้ เออ ถ้าเป็นรุ่นเดียวกัน รุ่นเก่าๆ รุ่นเก่าๆอ่ะ รุ่นก่อนหน้า รุ่น Gen Y แล้วกัน เออ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะตระหนักเรื่องชีวิต เอ่อ ทางการเงิน ตระหนักแต่ทำได้ตั้งแต่ day one ถูกปะ เออ มันเพิ่งเรียนจบ มันเพิ่งทำงาน มันเพิ่งมีเงินเป็นของตัวเอง มันก็อยากใช้จ่าย อะไรที่ไม่เคยซื้อได้ มันก็อยากจะซื้อ มันอยากจะใช้อ่ะ เออ มันมีความสามารถในการใช้เงิน มีเงินของตัวเองแล้ว มันก็แบบ อยากใช้ต้องเลย อยากใช้ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น อยากดับกิเลสเลย อยากไปเที่ยว อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นจังเลยใช่ปะ นั่นแหละ ก็เข้าใจได้ ซึ่งเราเป็นอย่างนั้นมาตลอดด้วย จนช่วงหลัง สามสิบ มาเนี่ย ชีวิตมันเริ่ม ออกจากจุดสตาร์ทจุดเดียวกันหลังจากที่เรียนจบจากมหาลัยใช่ปะเราเริ่มเห็นสเปกตรัมของเพื่อนๆพี่ๆที่คณะละกันเอาเอาเป็นที่คณะเราเป็นหลัก พอมีโซเชียลมีเดียเราก็เริ่มจะเริ่มแบบ เห็นชีวิตของคนอื่น และเราก็จะเริ่มมีการเปรียบเทียบ มนุษย์เป็นสัตว์ชอบเปรียบเทียบอยู่แล้วค่ะ เออ ต่อให้ใครบอกว่าอย่าไปเทียบตัวเองกับคนอื่นน่ะ ถ้าเห็นผ่านไทม์ไลน์มันก็จะมีสักแวบนึงแหละที่คุณฉุกคิดฉุกคิดย้อนมาที่ตัวเองอะเนาะ เออ ซึ่งเราก็เป็นเว้ย แล้ว ต้องบอกว่าคณะเราเป็นคณะอ่ะเราจบจากเศรษฐศาสตร์ ก็จะเป็นคณะที่มีความเกี่ยวข้องกับการเงินบริหารใดๆ ก็จะเห็นคนในหลายสเปกตรัมมาก ตั้งแต่มนุษย์ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน เออ เหมือนเรานี่แหละ ไปจนถึงมนุษย์ที่กลับไปมีกิจการที่บ้านทำงานกิจการครอบครัว ไปจนถึงมนุษย์ที่สร้างกิจการขึ้นมาด้วยตัวเอง รวยขึ้นมาด้วยตัวเอง จนทุกวันนี้แบบไปกระทบไหล่กับนักธุรกิจแนวหน้าของประเทศนี้แล้วอะเออ แต่เราก็ยังตอกต่อยเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ที่เดิม แต่เขาไปไกลขนาดนั้นแล้วมีเป็นแบบนะ ไม่ต้องไปพูดจำนวนศูนย์ในบัญชีเขาแล้วกัน เออ คือพอมันออกสตาร์ทจากจุดใกล้ๆกันอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นอย่างนั้นนะ มัน มันอดไม่ได้หรอกที่เราจะมีแว็บหนึ่งที่แอบมองย้อนกลับมาที่ตัวเองถูกปะ ซึ่งยังไม่นับเรื่องของการเปรียบเทียบสินทรัพย์ต่างๆอีก เฮ้ย อายุเท่ากันเพื่อนแม่งซื้อบ้านแล้วว่ะ ซื้อรถแล้วว่ะ นู่นนี่แล้วว่ะ คือนึกออกปะมนุษย์บางทีมันก็ คือเราอ่ะจะไม่ค่อยอิจฉาคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศเท่าไหร่ เราก็ถือว่าได้ไปทำงานพอสมควร ได้ใช้ชีวิตตามสมควรบ้าง ไม่ ไม่ถึงขนาดต้องไปทุกปี ปีละหลายทริป เราไม่ได้เป็นคน เราอยากไปเที่ยวบ้าง แต่ไม่ได้เป็นคนแบบวอนว่าต้องแบบเป็นเป้าหมายต้องไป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 เท่านั้นน่ะ เออ เรายังไม่ถึงเบอร์นั้น เราก็เลยจะไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องเห็นเขาเที่ยว แต่เราจะมีประเด็นเรื่องสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ที่เป็นที่เป็นแบบการออมอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นจุดด่างพร้อยของเรา <laughs> คือเป็นคนไม่เก็บเงิน เก็บเงินไม่เก่ง ไม่ค่อยมีความตระหนักเรื่องการออมมาแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อย พ่อแม่จะพูดว่า เอ้ย เราทำงานเราเก็บเงินบ้างนะ ยังไงก็มีความดื้อพอสมควร ก่อนอายุ สามสิบ นี่คือใช้เงินสะบั้นทันแหลก เออ ไม่มีเงินเก็บ ขนาด Provident Fund เนี่ย ตอนเราย้ายงาน จริงๆมันควรจะย้ายกองทุนนะคุณ ย้ายไปที่ Provident ที่ใหม่ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษี แล้วก็เก็บไปเป็นเงินเกษียณใช่ปะ อีนี่ก็คือเอาเงินออกมาใช้ แล้วก็ยอมเสียภาษีด้วยซ้ำไป เออ มันเบอร์นั้นน่ะ คืออายุก่อน สามสิบ ก็คือมนุษย์ใช้เงินท่านหนึ่ง แต่เราก็ limit ความเป็นหนี้ของเราในระดับที่เรารู้สึกว่าเราจ่ายคืนได้ พยายามทำให้มัน แต่ในคำว่าจ่ายคืนได้คือไม่มีเงินเก็บ ซึ่งก็ยังอนาถอยู่ดี อเนจอนาถมาก จนถึงตอนนี้ก็ยังอนาถอยู่ ถ้าพูดถึง emergency fund ที่เขาบอกกันว่าต้องมีอย่างน้อย หก เดือน ไปจนถึง สิบสอง เดือน ไปจนถึง ยี่สิบสี่ เดือน อีนี่ หก เดือนยังมีไม่ถึงเลยค่ะ <laughs> เออ คือ emergency fund นี่ก็คือรวมอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน กินอยู่เบื้องต้น ค่า อ่า ชำระหนี้ที่ควรจะมี เช่นผ่อนรถผ่อนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องผ่อนอยู่ เออ เราก็สารภาพตามตรงเลยว่า ตอนนี้เรายังมีไม่ถึงหกเดือน แต่เราก็รู้สึกตระหนักแล้วนะ ว่าสิ่งนี้มันไม่ดีเลยอะเราก็เลยแบบคิดว่า เออ เรามาแชร์ความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็พยายาม improve ไปเป็นคนที่ดีขึ้น พร้อมๆกับคนที่อาจจะยังทำตัวเหมือนกัน เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันเถอะ เรากำลังพยายามอยู่ทุกคน เรากำลังพยายามอยู่ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุด ถ้าในแง่ของ Provident Fund เราคิดว่ามันจริงมากเลยเว้ย ยิ่งถ้าคนที่มีวิธีการใช้จ่ายแบบเราไม่มีความสามารถในการเก็บเงินน่ะ คุณควรจะส่ง Provident Fund ให้สูงที่สุด เท่าที่คุณจะไม่เดือดร้อน คือคุณควรบริหารจัดการให้คุณไม่เดือดร้อนจากการส่ง Provident Fund สูงที่สุดอะเออ อย่างเราอย่างเงี้ย บริษัทให้ส่งเท่าไหร่ เราส่งเต็มแม็กเลยเว้ย เราไม่ไม่สนใจไม่สนใจเรื่องเงินสมทบนะ สมทบเท่าไหร่มันเป็นโบนัสได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน แต่เอาที่เป็นเงินออมของเรา สิ่งที่สุดท้ายแล้วจะมาเป็นของเราอะเราอยากบังคับตัวเองให้ออมสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เว้ย เราก็เลยจัดเต็มแม็กเลย ซึ่งมันดีมากเลยอะอย่างน้อยที่สุดอะเราออมได้ certain amount ในช่วงระยะเวลาการทำงานหลัง สามสิบ มา ถ้าให้ออมเองเราว่าเราไม่มีไม่มีทางที่จะอดแบบมือความมือบอนนี้ได้อะเออ ตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากแชร์เรื่องนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่สามารถเก็บเงินได้ด้วยตัวเอง คุณต้องหาเครื่องมือช่วยเว้ย ซึ่งพอเราทำแบบนี้แล้วใช่ปะแล้วพอเราคำนวณอย่างที่บอก เราคำนวณ Provident Fund ว่า หลังเราเกษียณ ซึ่งตอนนี้เราใส่เต็มแม็กกันเลยนะ เกษียณหกสิบ ถ้าเราเก็บเงินเท่านี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงหกสิบ เราจะสามารถใช้ชีวิตได้จนถึงอีกสักสามสิบปีไหมสักเก้าสิบอะไรเงี้ย พอเห็นว่าเออด้วย amount ที่เราเก็บหลังเกษียณเราสามารถมีเงินใช้ในในในจำนวนต่อเดือนที่เราค่อนข้างพึงพอใจแล้วในขั้นต่ำนะ ซึ่งเราก็คาดหวังว่ามันจะมากกว่านี้แหละ ก็เบาใจลงมาเปลาะหนึ่ง เออ เราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้ดี เราอยากแชร์ทุกคนว่า ถ้าคุณคิดว่าอย่างน้อยอ่ะ แบบคุณไม่สามารถออมได้ด้วยตัวเองอ่ะ คุณหาเครื่องมือออมนะ ตอนนี้หนึ่งในเครื่องมือที่เราใช้อ่ะแน่นอน Provident Fund ใช่ป่ะ อันหนึ่ง อันที่สองก็คือเรื่องของการซื้อกองทุนเป็นรายเดือน ใส่เข้าไปเลย ดี ซี เอ หักเป็นเหมือนค่าใช้จ่ายประจำเดือน เออ เดือนนี้ ได้เท่าไหร่อ่าใส่กี่พันกี่พันกี่พันกี่หมื่นอะไรก็ใส่ไป มันจะเป็นการบังคับเหมือนให้เราเป็นค่าผ่อนรถค่าใช้จ่ายประจำประจำปีประจำเดือนประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างน้อยที่สุดเราก็จะเริ่มเริ่มออมได้บางส่วนบางส่วนบางส่วนมีเงินฉุกเฉินบ้างมีเงินสำรอง เออเราเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ ควรค่าแก่การแชร์มากเลย เราก็เลยเอาซะหน่อยวันนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณ ไม่ประสบความสำเร็จทางทางการเงินไม่มีสินทรัพย์เท่าคนอื่นเขาไม่มีบ้านไม่มีธุรกิจไม่มีรถหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราว่าคุณเริ่มได้เริ่มจากเครื่องมือทางการเงินที่ใกล้ตัวที่สุดอะ เออที่ที่คุณสามารถเข้าถึงได้เดี๋ยวนี้เปิดพอร์ตง่ายมากพอร์ตอะไรก็แล้วแต่แบบมีแค่แอป สำเนาบัตรประชาชนคุณเข้าได้แหละแล้วคุณก็ หาความรู้หน่อยว่าเออซื้อกองทุนกองไหนดีถ้าคุณเป็นคนไม่ไม่ไม่สามารถศึกษาหุ้นได้ด้วยตัวเองว่าจะเล่นตัวไหนดีอย่างเราเองเราก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองสามารถกระโดดเข้าไปในการซื้อหุ้นเป็นตัวตัวด้วยด้วยตัวเองใช่ป่ะเราก็ลงกองทุนก่อน พอเก็บเล็กผสมน้อยแบบเนี้ย มันกลายเป็นว่าเออเราก็ก็พอมีเงินที่จะ ใช้ในแต่ละเป้าหมายนะอย่างตอนเนี้ยเป้าหมายหนึ่งที่เราตัด ตัดได้แล้วเราจะคงไว้อย่างเงี้ยก็คือเรื่องของเงินเกษียณเราคิดว่ามีแน่ๆแล้วถ้าเรายังออมด้วย อัตรานี้และยิ่งถ้าเราเติบโตไปด้วยหมายถึงว่าสมมุติว่าออมเดือนละเท่านี้บาท แล้วแต่ละปีถัดไปจากเงินเดือนที่เพิ่มไอ้เงินออมเนี้ยมันจะเพิ่มตามเงินเดือนที่ขึ้นไปด้วยอย่างเงี้ย ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งโตโตโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราอยู่โอเคอะเราไปคำนวณแล้วแบบ ชีวิตหลังเกษียณเราอยู่ได้เนี่ย มันมันรู้สึกปลอดภัยนะมันรู้สึกสีเขียวตัดก้อนนั้นไปแล้วก้อนหนึ่งทีนี้ที่เหลือตอนนี้เป้าหมายทางการเงินของเราถัดไปก็คือการ balance ระหว่าง การเก็บเงินฉุกเฉิน การเก็บเงินเพื่อทำตามความฝันฟังดูดีป่ะ passion <laughs> เออเก็บเงินเพื่อแบบจะมีธุรกิจของตัวเองหรืออยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงอย่างเงี้ยเพื่อเป็นทุน เออหรือเก็บเงินสำหรับดูแลสุขภาพหรือสำหรับอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันก็จะเริ่มเป็นเป้าหมายที่เราจะค่อยๆค่อยๆมองเห็นค่อยๆมองเห็นน่ะอย่างน้อยที่สุดถ้ามีอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกสีเขียวได้เราก็จะมีแรงในการแบบ มองเป้าหมายอื่นๆแล้วทำให้เป้าหมายมันเล็กลงเล็กลงซอยย่อยๆๆๆๆอย่างตอนนี้เป้าหมายระยะสั้นเราคือ เอาเงินฉุกเฉินให้เพียงพอต่อการมีชีวิตอย่างน้อยหกเดือน เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันดีเราเลยอยากมาชวนคุยทุกคนเออแล้วก็อยากจะมาแชร์ว่าเริ่มต้นกันเถอะ เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดเริ่มจาก ดี ซี เอ ก็ได้เดือนละน้อยที่สุดเท่าที่คุณจะไม่เดือดร้อนแล้วถ้ามี Provident Fund ก็บังคับให้หักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันช่วยได้แน่นอนแล้วคุณจะ เริ่มรู้สึกหายใจได้โล่งขึ้น เออ มาเริ่มไปด้วยกันนะคะ กับมนุษย์ เงินเดือนอย่างเราๆ <laughs> วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้พรุ่งนี้ประชุมไม่เลื่อนแล้วเราจะได้พบกันค่ะ